สวัสดีครับ เจอกันกับ ZoLKoRn Vlog นะครับ วันนี้ก็เป็นเรื่องราวของ RAM กับแพลตฟอร์ม AMD จะเป็น เอ เอ็ม สี่ หรือเป็น เอ เอ็ม ห้า กับเรื่องของการปรับ RAM หนึ่งต่อหนึ่ง ผมเคยนำเสนอไปแล้วว่ามันคืออะไร แล้วได้ประโยชน์อะไรบ้าง แต่ถ้าหากว่าใครที่ยังไม่ได้รับชมนะครับ ก็สามารถย้อนกลับไปชมได้ เดี๋ยวผมวางลิงก์ไว้ให้ใน description ว่าเนี่ยคนใช้ AMD ควรต้องดู RAM หนึ่งต่อหนึ่ง บน AMD มันคืออะไร ทำไมต้องให้ความสนใจ มีการอธิบายโดยละเอียดว่าได้ประโยชน์อย่างไรบ้างนะครับ แต่ไม่ได้มีการนำเสนอว่าเข้าไปปรับอย่างไร หากมันไม่ได้ทำงานอยู่ในโหมดที่เป็น หนึ่งต่อหนึ่ง แล้วเราจะรู้ได้ยังไงนะครับ ก็ถ้าหากว่าใครที่ยังไม่เคยตรวจสอบ เปิดโปรแกรม ซี พี ยู แซด แล้วมาที่แท็บ Memory แบบนี้ และต้องสังเกตในส่วนของ ดี RAM Frequency กับ Uncore Frequency ที่เรียกว่า หนึ่งต่อหนึ่ง ก็คือตัวเลขมันตรงกัน อย่างเช่นในจอก็คือผมใช้ RAM bus หกพัน อยู่นะครับ ซึ่ง ดี RAM Frequency ก็จะหาร สอง จากบัส หกพัน ก็คือ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ กว่า จริงๆแล้วมันคือ สามพัน เนื่องจากว่าเนี่ยค่า bus speed มันไม่ได้ร้อยเต็มนะครับ และพอเป็นแบบนี้ Uncore ของผมวิ่งอยู่ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ กว่าเท่ากันเลย แบบนี้เรียกว่า หนึ่งต่อหนึ่ง และในบางกรณีมันจะไม่วิ่ง หนึ่งต่อหนึ่ง เมื่อไหร่ล่ะ ก็เมื่อเรามีการใช้งานแรมที่มีบัสความเร็วเกินกว่า หกพัน เมกะเฮิรตซ์ในส่วนของ ดี ดี อาร์ ห้า นะครับ ตัวเมนบอร์ดพอเราไปปรับ Expo หรือเราปรับ เอ็กซ์ เอ็ม พี อัตราทดในส่วนของ RAM กับ Uncore จะกลายเป็น หนึ่งต่อสอง ทันที ก็คือที่ หนึ่งต่อหนึ่ง สูงสุดแบบ auto จะเป็นสำหรับ RAM bus หกพัน พอเกินกว่า หกพัน มันจะกลายเป็น หนึ่งต่อสอง ทันที เมื่อมันเป็น หนึ่งต่อสอง ถ้าหากว่า auto แล้วบางทีบางบอร์ด auto อาจจะแบบไม่ทำงานเลือก หนึ่งต่อสอง ให้ เราใช้แรมบัส หกพัน ที่นี่ตัวเลข สามพัน ที่นี่ก็จะเหลือ หนึ่งพันห้าร้อย แบบนั้นเรียกกันว่าอัตราทดที่ หนึ่งต่อสอง ไม่ใช่ หนึ่งต่อหนึ่ง นะครับ และหลายคนก็อาจจะสงสัยว่าเออแล้วปรับยังไง บางคนยังไม่ทราบว่าวิธีการปรับ หนึ่งต่อหนึ่ง มันปรับอย่างไร ปรับตรงไหน อยู่ส่วนไหนของ BIOS นะครับ ซึ่งเมนูตรงนี้เป็นเมนูมาตรฐานใช้ชื่อเดียวกันทุกเมนบอร์ด หลายๆ ครั้งเวลาผมนำเสนอผมมักจะเอาเมนบอร์ด ASRock ขึ้นแท่น หลายคนก็เลยสงสัยว่าเออแล้วบอร์ด Gig บอร์ด ASUS บอร์ด เอ็ม เอส ไอ ล่ะ เป็นไงบ้าง ลองมาดูตัวอย่างจากบอร์ด ASRock กันนะครับ นี่ที่ใช้งานอยู่เป็นประจำ หากว่าเราดูนะครับที่ผมบอกไป ผมปรับแรมแบบ Expo มาที่บัส หกพันสี่ร้อย แล้วถ้าเมนูตรงนี้ นี่เมนูที่ผมจะไปปรับ จะเห็นได้ว่าตอนนี้ default มันเป็น U C L K เท่ากับ mem C L K หาร สอง นี่ก็คืออัตราทด หนึ่งต่อ สอง นะครับ ให้สังเกตชื่อเมนูนี้เลย จะใช้ชื่อเดียวกันทุกเมนบอร์ดก็คือ U C L K D I V หนึ่ง Mode D I V ก็คือ divided นะครับ อัตราทดก็เป็น U C L K ก็คือในส่วนของ Uncore Clock Divided กับในส่วนของ RAM และถ้าเกิดว่าเนี่ยผมใช้ RAM bus หกพันสี่ร้อย จะตั้งให้เป็น หนึ่ง ต่อ หนึ่ง ก็เข้า BIOS มา แล้วก็มาที่ O C Tweaker สำหรับ ASRock จากนั้นมันก็จะมีให้เลือก Auto กับ U C L K เท่ากับ MEMCLK มันก็คืออัตราทด หนึ่ง ต่อ หนึ่ง ตั้งให้มันเท่ากันเหมือนที่ผมให้ดูเมื่อตะกี้ที่ ซี พี ยู Z ที่มันเป็น สามพัน กับ สามพัน หรือว่า สองพันเก้าร้อย กว่าๆเมื่อตะกี้นะครับ และคราวนี้เดี๋ยวผมจะมาสาธิตให้ดูอีกทีหนึ่ง โดยเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนแรมเป็นบัสหกพันสี่ร้อย ที่อยู่ในมือตรงนี้นะครับ เพื่อให้เห็นชัดๆว่า เออ มันจริงไหม จากที่ผมให้ดู เนี่ย ตอนนี้ใช้แรมบัสหกพัน อยู่ แล้วก็ผมไม่ได้เข้าไปปรับอะไรใน BIOS ด้วยนะครับ ทิ้งไว้เป็น auto เดี๋ยวผมจะ reboot เข้า BIOS ครู่หนึ่ง แล้วก็ลองมาดูกันนะว่าจริงไหมนะครับสำหรับที่บัสหกพัน auto แล้วมันจะกลายเป็น หนึ่ง ต่อ หนึ่ง เนี่ย บนแท่นตอนนี้เป็นแรมบัสหกพัน นะครับ อ่าไม่ pause แล้วนะ อาจจะใช้เวลาหน่อยนึงนะครับ นี่ กลับเข้ามาใน BIOS วิธีเข้า BIOS ก็แล้วแต่เมนบอร์ดเลย แต่ส่วนมากคือปัจจุบันกด Del นะครับ บอร์ดบางตัวอาจจะกด เอฟ สอง ไม่ต้องกดแช่รัวๆแบบผมก็ได้ อ่ะเข้า BIOS มาแล้ว บอร์ด Gigabyte นะครับ ถือว่าอันนี้เป็นตัวอย่างสำหรับคนใช้บอร์ด Gigabyte ก็จะอยู่ในเมนู Tweaker นะครับ แล้วเนี่ยผมปรับ Expo หนึ่ง บัสหกพัน จะเห็นได้ว่าชื่อเมนูเหมือนกันที่ผมบอกไปเมื่อตะกี้ U C L K D I V หนึ่ง Mode อยู่ Auto เห็นไหม Auto แต่วิ่ง หนึ่ง ต่อ หนึ่ง เราเห็นแล้ว แล้วก็ถ้าหากว่าเราจะปรับบางคน Auto อาจจะดีดไปที่เป็น U C L K เท่ากับ MEMCLK หาร สอง มันก็จะกลายเป็น หนึ่ง ต่อ สอง ถ้าหากเราเลือกตรงนี้นะครับ ก็แค่เปลี่ยนให้เป็น U C L K เท่ากับ MEMCLK ก็จะกลายเป็น หนึ่ง ต่อ หนึ่ง ทันที แต่ผมขอกลับที่เดิม แล้วก็เดี๋ยวผมเปลี่ยนแรมนะครับ เดี๋ยวปล่อย auto แล้วผมจะเปลี่ยนแรมเป็นแรมคู่นี้นะครับ ซึ่งเป็นแรมบัสหกพันสี่ร้อย แล้วก็ Expo ให้ดูนะครับ อันนี้ เอ็ก เอ็ม พี หรือ Expo จะไม่ได้แล้ว ตัวนี้ เอ็ก เอ็ม พี มั้ง แล้วปรับให้ดูว่า เออ จริงไหม พอเป็น หกพันสี่ร้อย แล้วมันไม่ หนึ่ง ต่อ หนึ่ง นะครับ เดี๋ยวผมเปลี่ยนแรมละกัน ผมปิดเครื่อง ก็เดี๋ยว pause แป๊บหนึ่งจะได้ไม่เสียเวลา โอเค เปลี่ยนแรมออกเป็นที่เรียบร้อย นี่เอา G-Skill Bus หกพัน ออกมาแล้ว แล้วก็ใส่ตัว Lexar Lexar Bus หกพันสี่ร้อย นะครับ เรามาดูตัวเมนู BIOS กัน นี่หลังจากเปลี่ยนแรม ตอนนี้ผมยังไม่ได้ปรับเปลี่ยนนะครับ ยังเป็น auto อยู่ ไม่ได้เปิด Expo หรือว่า เอ็ก เอ็ม พี แรมตัวนี้ของ Lexar เป็น เอ็ก เอ็ม พี มี เอ็ก เอ็ม พี หนึ่ง อยู่ เลือก เอ็ก เอ็ม พี ปั๊บ จะเห็นได้ว่าที่นี่กลายเป็น หกพันสี่ร้อย แล้วก็อัตราทดในส่วนของ Uncore ยังคงเป็น auto เดี๋ยวสาธิตให้ดูว่าพอเป็น auto ผมกลับเข้า Windows นะครับ พอ auto แบบนี้มันจะไม่เป็น หนึ่งต่อหนึ่ง เหตุผลเพราะว่าผมบอกไปแล้ว หากเกินกว่า bus หกพัน แล้วปรับ เอ็ก พี หรือ เอ็ก เอ็ม พี หรือ Expo มันจะเป็น auto และมันจะเลือกให้ในโหมด หนึ่งต่อสอง จริงไหม ลองดูนะครับ อ่ะ อันนี้ขออนุญาตไม่ pause อาจจะใช้เวลาหน่อยนึงนะนะครับ เพื่อจะได้เห็นชัดๆว่า เออ มันจริงนะ ถ้าหากใช้แรม bus เกินกว่า หกพัน เมกะเฮิรตซ์ รวมทั้งนะครับ คนที่ใช้แรม bus สูงๆ คือเกินกว่า หกพัน เมื่อไหร่จะ หกพันสี่ร้อย อ่า หกพันแปดร้อย หรือบางคนใช้แรม bus เจ็ดพัน แปดพัน ต่างๆ นะครับ ก็จะกลายเป็น หนึ่งต่อสอง แบบ auto และย้ำนิดนึงนะ อัตราทด หนึ่งต่อหนึ่ง ในส่วนของ ดี แรม กับในส่วนของ Uncore Clock จะได้สูงสุดที่ หนึ่งต่อหนึ่ง สำหรับ bus หกพันสี่ร้อย เท่านั้น เกินกว่า หกพันสี่ร้อย ไม่ต้องพยายามปรับนะครับ คุณจะบูตไม่ได้ คือ หนึ่งต่อหนึ่ง ได้สูงสุดที่แรม bus หกพันสี่ร้อย หรือว่าตัว Uncore จะวิ่งที่ สามพันสองร้อย เมกะเฮิรตซ์นะครับ โอเค เราถึงมา Windows แล้ว แล้วลองมาเปิดกันดู นี่ตัว ซี พี ยู แซด ตรวจสอบนะครับ แล้วเดี๋ยวจะเห็นว่ามันจะเป็น หนึ่งต่อสอง ก็คือ RAM ดี RAM Frequency จะวิ่งอยู่ที่ สามพันสองร้อย เมกะเฮิรตซ์ ส่วนพอเป็นตัว Uncore จะวิ่งอยู่เพียงแค่นะครับ ครึ่งหนึ่งก็คือ หนึ่งพันหกร้อย เมกะเฮิรตซ์ นี่มาแล้วปั๊บ อ้าว บอร์ดตัวนี้อัตราทด auto เนี่ยมันไม่แน่นอนจริงๆ สงสัย BIOS ใหม่นะครับ What เออ fail คิดดู เอานะ อุตส่าห์ไม่ปรับอะไร พี่ท่านใจดีอีก auto กลายเป็น หนึ่งต่อหนึ่ง แปลกนะครับ อันนี้ถือเป็นเรื่องแปลกสดๆ ไม่ได้ตัดต่ออะไรเลย เอาเป็นว่าดูเป็น guideline เป็นแนวทางแล้วกันนะครับ ถ้าเป็นแบบนี้ นี่ ถ้าเกิดของบอร์ดใครโชคดี เป็นแบบนี้ก็โชคดีไปที่ auto เป็น หนึ่งต่อหนึ่ง ให้สำหรับอัตราทดที่เกินกว่า หกพัน แต่โดยส่วนมาก โดยส่วนมากปกติแล้วนะครับ หนึ่งต่อหนึ่ง จะ auto ได้เพียงแค่ bus หกพัน พอเกิน หกพัน มันจะกลายเป็น หนึ่งต่อสอง ให้ แต่บอร์ดตัวนี้แม่ อะไรเนี่ย Gigabyte ดี สาม เอส พี นะครับ กลายเป็นว่า หนึ่งต่อหนึ่ง หกพันสี่ร้อย ก็ให้ แต่ถ้าหากมันไม่เป็น หนึ่งต่อหนึ่ง ต้องเข้าไปปรับเอง ชื่อเมนูก็ตามที่ให้ได้ชมกันไปนะครับ ยู ซี แอล เค เลือกง่ายๆ คือมองหาเมนูนั้นแหละ เมนู ยู ซี แอล เค ดี ไอ วี หนึ่ง นะครับ แล้วคุณก็เลือกให้เป็น ยู ซี แอล เค เท่ากับ เมม ซี แอล เค คุณก็จะได้อัตราทด หนึ่งต่อหนึ่ง เหมือนที่ปรากฏอยู่ตรงนี้ อ่ะ ขออภัยด้วยนะครับ ที่ตัวอย่างเฟล ก็อย่างน้อยก็ได้เห็นในอีกด้านหนึ่งนะครับ อาจจะบางคนอาจจะแบบ เอ้ย แปลกอะไรช่องนี้ทำไมไม่ถ่ายใหม่ แล้วก็ตัดต่อเอาตัวอย่างที่มันเป็นแบบว่า เออ เนี่ย มันกลายเป็น หนึ่งต่อสอง แต่ผมว่าสำหรับตรงนี้ใครที่ อ่า อ่า มีความตั้งใจที่ต้องการข้อมูลตรงนี้ ก็จะเข้าใจแล้วล่ะว่า เออ มันเกิดอะไรขึ้น บอร์ดบางตัว หนึ่งต่อหนึ่ง ให้ auto ได้ถึง bus หกพันสี่ร้อย บอร์ดโดยส่วนมากจะไม่ หนึ่งต่อหนึ่ง ให้ที่ bus เกิน หกพัน นะครับ งั้นวันนี้ผมคงมีอะไรแต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณทุกท่านที่แวะเวียนกันเข้ามารับชม ผ่านมาแล้วฝากติดตามผลงานกด Subscribe กดกระดิ่งให้มันแจ้งเตือนชอบกดไลค์ไม่ชอบกด Dislike มีอะไรแค่นี้แหละ แล้วเจอกันในคลิปต่อไปครับผม บายครับ